ยกมือไหว้สาครับพี่น้องชาวไทยและชาวโลกกู้คนครับพบเจอผมเช่นเดิมครับติสต์บ้านสวน วันนี้อยู่ผมในช่องติสต์บ้านสวนครับ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีนะครับเป็นช่วง เทศกาลผมก็เลยค่อนข้างจะยุ่งๆสักหน่อยนะครับไม่ได้มีเวลามาถ่ายคลิป เกี่ยวกับชีวิตประจำวันในการทำไร่ทำสวนผมเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับเพราะว่าวันนี้ จะต้องเก็บมะพร้าวครับไปขายที่ตลาด เพราะว่ามะพร้าวที่มันมีรอบๆสระเนี่ยมันเริ่มแก่เต็มที่แล้วล่ะ ทิ้งไว้นานกว่านี้มันก็คงจะแก่และจะใช้การใช้งานอะไรไม่ได้นะ เพราะมะพร้าวที่ปลูกส่วนใหญ่เป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับเผื่อคนไม่รู้นะครับถ้าเกิดว่าชาวสวนมะพร้าวส่วนใหญ่ก็คงจะรู้ละว่าจะเลือกมะพร้าวยังไงนะครับสำหรับมะพร้าวน้ำหอมให้มันได้ ความพอดีนะเพราะว่ามะพร้าวนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดูยากนะครับ ใน Facebook ใน YouTube หลายๆคนก็แนะนำกันนะครับแต่นี่คือผมก็อยากจะแนะนำด้วยเพราะว่าไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะ <laughs> ก็เลยจะทำคลิปเรื่องมะพร้าวนี่แหละ ส่วนใหญ่แล้วเรา มักจะคาดเดาไม่ได้นะครับว่าด้านในมันจะ แก่หรือไม่แก่นะเพราะว่ามะพร้าวค่อนข้างจะดูยาก แต่โดยทั่วไปนะครับ จุดสังเกตง่ายๆของการสังเกตมะพร้าวนะให้สังเกตตรงนี้ เห็นว่า นี่คือเส้นรอบวงฮะตรงที่ ก้อนมันอยู่เนี่ย หากว่าไม่มีขอบสีขาว ถือว่าใช้ได้ เริ่มที่จะแก่แล้วล่ะหมายถึงด้านในมีเนื้อละ น้ำก็เริ่มจะหอม น้ำก็เริ่มจะหวาน เพราะหากว่ามันยังมีขอบสีขาวอยู่ยิ่งขอบสีขาวเยอะเท่าไหร่ครับเนื้อมันก็จะไม่มีนะน้ำมันก็จะออกเปรี้ยวๆสักหน่อยหนึ่งถึงแม้ว่ามันจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ หากว่า เวลาไม่ได้ ความแก่ไม่ถึงมันก็จะให้รสเปรี้ยวอยู่ดีนะ ตรงตูดมันก็จะ มีริ้วๆแสดงถึงความแก่ของมันนะ ประมาณนี้กำลังดีนะครับถ้าหากมันเริ่มมีสีน้ำตาลขึ้นแล้วมันเริ่มมีเส้นขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเจนกว่านี้แสดงว่ามันแก่เกินไป แต่สำหรับคนที่ชอบกินแบบ น้ำหอมจริงๆน้ำหวานจริงๆนะครับ มะพร้าวน้ำหอมพวกนี้ยิ่งแก่ยิ่งดีนะ แต่สำหรับคนที่ชอบกินเนื้อด้วย แนะนำหากว่าขอบสีขาวหมดไปเนี่ยถือว่าใช้ได้ละ เดี๋ยวจะลอง เฉาะให้ดูเลยนะว่าด้านในเป็นยังไง สังเกตครับมะพร้าวที่มันแก่ได้ที่นะเฉาะแล้วมันจะออกมาเป็นเส้นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม หากว่ามะพร้าวที่ยังไม่แก่นะเฉาะเอาแล้วมันจะเฉาะง่ายมากแต่หากว่ามะพร้าวที่แก่สักนิดนึงเฉาะแล้วจะมาเป็นเส้นอย่างนี้ เห็นว่ารอยสีดำที่ติดกับก้นมันนะแสดงว่าเนี่ยเริ่มแก่แล้วนะ ผมคาดว่าลูกเนี่ยเนื้อก็คงจะหนาระดับหนึ่งน้ำก็คงจะได้ที่แล้ว โอเคบอกได้ประมาณนี้ครับจากคำโบราณที่บอกเล่ากันนะว่าอย่าเฉาะมะพร้าวให้ คมมีดมันไปถูกเนื้อมะพร้าวหรือไปถูกน้ำมะพร้าวนะครับ คนโบราณบอกว่ามันจะเปรี้ยวจากการที่เนื้อโลหะไปออกซิไดซ์กับ ไปสัมผัสกับน้ำมะพร้าว มันจะทำให้น้ำมะพร้าวมันเปรี้ยวขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะแต่แน่ๆถ้าเกิดว่าเราเก็บได้ถูกเวลา ความแก่เหมาะสม รับรอง ถึงแม้คุณจะจุ่มมีดลงไปมันก็จะไม่เปรี้ยวนะ เริ่มมันเลยดีกว่า อันนี้ถือว่าเนื้อค่อนข้างจะแก่นะครับเพราะว่า หลังๆนะผมไม่ค่อยได้เอาไปขายนะ ปีนี้มะพร้าวค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะน้ำอุดมสมบูรณ์ดี เนื้อจะประมาณนี้นะครับ เห็นป่ะเนื้อจะหนาสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าส่วนนี้เป็นส่วนตูดมันนะ น้ำกินใช้ได้นะครับ โดยส่วนตัวผมนะผมว่าเนื้อประมาณเนี้ย กำลังเหมาะเพราะว่าเราได้เคี้ยว หากว่ามันอ่อนกว่านี้ มันเหมือนว่ามันจะละลายในปากเลยนะแต่เนื้อประมาณนี้สำหรับผมถือว่าอร่อย มาลองชิมน้ำกัน อยากจะให้คนที่ดูคลิปนี้ได้ชิมจริงๆเฮ้ยมัน work มะพร้าวแก่ประมาณนี้ work ที่สุดแล้วแหละ หากว่าแก่ไปกว่านี้เนื้อก็จะแก่ ถึงแม้ว่าน้ำจะหวานหอมแต่ว่าก็จะไม่ได้กินเนื้อ นุ่มไปกว่านี้ถึงแม้ว่าเนื้อมันจะนิ่ม อร่อยแต่น้ำมันก็จะไม่หอม เสียดาย ลูกมันเล็ก <laughs> สำหรับผมต้องกิน2ลูกนะ <laughs> ถึงจะหาย ถึงจะแก้กระหายได้ มาเฉาะดูเนื้อด้านในกัน พอมะพร้าวกะลามันเริ่มดำเห็นขอบกะลาป่ะครับ หากขอบกะลามันเริ่มดำอ่ะ แสดงว่ามันแก่ หากสำหรับบางคนที่ชอบเนื้อมะพร้าวแบบนิ่มๆอ่อนๆนะ ให้ตัดใบกว่านี้สักนิดหนึ่งอย่ารอให้ตูดมันเป็นเส้น หัวมันเริ่มหายขาวแล้วก็ตัดได้เลยสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อนิ่มๆนะครับ แต่สำหรับผมชอบกินเนื้อหนาๆอย่างนี้นะ เพราะว่าผมจะเอาไปซอย เป็นชิ้นเล็กๆแล้วหวานให้ไก่กินเพราะไก่ผมก็ชอบ <laughs> โดยส่วนตัวผมก็จะขนไปขายที่ตลาดครับลูกละ10 บาท เพราะหลักๆแล้วผมต้องการปล่อยมะพร้าวที่มันมีในบ้านเนี่ยไม่อยากให้มันแก่เกินไป พอมันแก่เกินไปแล้ว มันจะใช้การใช้งานอะไรไม่ได้นะสำหรับผม เมื่อปีก่อนๆผมเคยปล่อย ทิ้งให้มันแก่เพื่อที่จะให้มันเป็นต้นนะ แต่ว่าพื้นที่ในบ้านมันก็มีไม่พอสำหรับปลูกพวกนี้อีกต่อไปแล้วล่ะ ดีกว่าให้มันแก่คาต้นแล้วเราใช้การใช้งานอะไรไม่ได้นะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันเช้านี้นะครับ <laughs> ที่มีแมวมารบกวนนิดหน่อยนะแมวผมมันอยากจะกินปลา เดี๋ยวไปยกปลาให้มันกินสักหน่อยหนึ่ง และตัวที่ชอบที่สุดคือลูกชายผมนี่แหละที่ชอบกินมะพร้าวที่สุด อันที่จริงมันชอบกินมะพร้าวอ่อนๆนะ แต่เผอิญว่า มะพร้าวอ่อนๆป้อนมันยากเพราะตอนนี้ตามไม่ค่อยดีแล้ว โอ้โหจะล้ม และคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับชีวิตประจำวันของผม และก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ หวังว่า จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องเพื่อนฝูงได้บ้างนะครับสำหรับคนที่ ไม่มีความรู้เรื่องมะพร้าวเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลือกมะพร้าวยังไงให้พอดีนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็เคยเป็นนะครับ ตอนที่มันออกใหม่ๆนะ ไม่รู้เลยว่าจะต้องตัดลูกไหนไปขาย หรือว่าจะต้องตัดลูกไหนในเวลาเท่าไหร่นะ ก็แก่บ้าง หนุ่มเกินไปบ้าง อาศัยประสบการณ์ครับเฉาะเยอะๆ วิธีการที่ดีที่สุดคือต้องขายเองนะครับ เพราะว่าสินค้าเรามีปริมาณไม่เยอะ มันไม่ได้ออกตลอดเวลาสำหรับคนที่ปลูกเล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าหากว่าให้คนอื่นมาขึ้นให้คนอื่นมาซื้อไปขายต่อเนี่ยก็จะถูกกดราคา เพราะว่าก็เคยผ่านจุดนั้นมา ที่นู่นที่นี่ที่นั่นสุดท้ายก็ เหลือลูกไม่กี่บาทนะ ขายเองถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยสักหน่อย แต่เราก็ถือว่าเราได้ระบายของเราเองนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องของไม่สบอารมณ์เกี่ยวกับพ่อค้าคนกลางครับ โอเคครับ แล้วคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ ไหวซาลาแล้วครับผม ให้ไหวซาด้วยดิ